กะหล่ำต้นนี้ค่ะทุกคนต้นใหญ่ใหญ่เลยค่ะทุกคน ว่าเขาจะเป็นกะหล่ำอีหยังค่ะ นี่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 ค่ะ บ้านลุงจอซื้อแคบหมูมาฝากตั้งสองถุงค่ะทุกคน ค่ะ ค่ะสองถุงถุงละ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ป้ายุพามาเลาะป่าสำรวจเห็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องป่าไทยหมู่บ้านนี่เก่าแล้วค่ะพี่น้องมาฮอดแล้วนี่ขอนใหญ่ๆนี่ค่ะ ลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องว่าจะมีเห็ดอันออกให้เก็บบ่เนาะค่ะป้ายุก็มากับจักรยานคู่ใจคือเก่าล่ะค่ะทุกคน <laughs> ค่ะ นี่หาเห็ดก็สิไปนำทางนี่แหละค่ะไปนำทางหลอดๆนี่แหละค่ะทุกคน เห็นแล้วหนึ่งดอกค่ะทุกคนเห็ดนางรมโอ้ดอกนี่งามงามค่ะทุกคน อ่านี่ค่ะทุกคน อ่า อายุเห็นเยอะอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าเขาอัน อ่านี่ ดอกอ้อๆอ่า เอาไป วาง จกจก สวยไหมจ้าทุกคน ค่ะ ว้าวนี่ค่ะทุกคน เห็ด ค่ะทุกคน โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เก็บเห็ดได้แต่ดอกน้อยๆค่ะทุกคน <laughs> ค่ะเห็ดก็เริ่มสิบ่ออกแล้วค่ะค่ะทุกคน ค่ะ นี่ค่ะ ป่าเห็ดไทยหมู่บ้านก็งามงามค่ะทุกคน เป็นตามาเดินเล่นคือหยังนี่ค่ะค่ะ ค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ได้หลายค่ะทุกคนแต่ว่าก็ได้พอป่นอยู่เนาะค่ะ เห็ดจะบ่ค่อยมีแล้วค่ะเห็ดนางรมนี่เขาจะหมดฤดูกาลแล้วมั้งป้ายุว่า เขาจะบ่ค่อยออกแล้วมั้งค่ะ ต่อไปก็สิเป็นเห็ด ผึ้งหวานเห็ดเอ่อเกาลักเห็ดกอนะคะ นางรมนี่เขาออกตั้งแต่เดือนพฤษภามาเนาะค่ะเท่าเดี๋ยวนี้นะคะป้ายุยังได้เก็บอยู่นะคะ
มาฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน มาฮอดบ้านแล้วป้ายุเห็นอากาศดีก็เลยลงสวนตัดหญ้าค่ะ ปกติก็จะเป็นงานของลุงจอดนะคะ พอดีมื้อนี้ลุงจอดไปทำงานแล้วอากาศดีเนาะค่ะ ถ้ารอลุงจอดเสาร์อาทิตย์บางทีอาจฝนตกนะคะ เพราะว่าถ้าเฮามาตัดหญ้าตอนหญ้าเปียกนี่ก็จะบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ ถ้าเฮาตัดเอ่อตอนอากาศดีหรือหญ้าเขาแห้งบ่เปียกนะคะ แล้วเขาก็จะบ่เอ่อติดเครื่องตัดหญ้านะคะทุกคน โอ้มื้อนี้อากาศดีดีค่ะทุกคน ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้หลายดอกค่ะทุกคน <laughs> ได้นิดเดียวนะคะ ที่ เอฟ ซี เห็นล่ะค่ะทุกคน ดูมะเขือเทศป้ายุก็ยังออกลูกมาเรื่อยๆอยู่
หมู่บ้านลุงโจซื้อแคบหมูมาฝากค่ะทุกคนเพิ่นไปซื้อเครื่องดื่มให้ลูกชายที่นี่เพิ่นไปเห็นแคบหมูค่ะเพิ่นเคยเห็นป้ายุกินนะคะเพิ่นเลยซื้อมาฝากตั้งสองถุงนะคะ ป้ายุเลยสิมาตำซั่วกินกับแคบหมูค่ะทุกคน
ก่อนสิไปเก็บพริกมะเขือเทศมะถั่วเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ชมต้นอันผักกะหล่ำต้นนี้ค่ะทุกคนต้นใหญ่ใหญ่นะคะทุกคน ป้ายุก็ลุ้นลุ้นว่าเขาสิเป็นกะหล่ำดอกหรือกะหล่ำปีเนาะค่ะนี่ <laughs> ต้นใหญ่สมบูรณ์เบิ่งแหน่ ว่าเขาจะเป็นกะหล่ำอีหยังค่ะ นี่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 ค่ะ นั่น กะหล่ำดอกค่ะทุกคนป้ายุก็ลุ้นจน <laughs> สิออกมาเป็นผักอีหยังนะคะ เพราะว่าอันซื้อเมล็ดมาปลูกนะเทิงมากะหล่ำดอกเทิงกะหล่ำปีจักอันใดเป็นกะหล่ำดอกกะหล่ำปีนะคะเวลาเพาะบ่บ่ได้จดไว้นะคะกำลังออกดอก ลุ้นไปนำกันค่ะทุกคนว่า ต้นใหญ่ๆเนี่ยดอกเขาจะใหญ่ขนาดใดค่ะ ป้ายุก็คิดว่าต้องเป็นกะหล่ำดอกยักษ์พู้นแล้วค่ะทุกคนเบิ่งคิดว่าดอกเขาต้องใหญ่สมบูรณ์คือต้นเขานะคะทุกคนแต่ก็ลุ้นไปนำกันค่ะ หมากเดือเริ่มสุกอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เก็บไปงวดที่แล้วได้ตั้งเยอะเลยค่ะป้ายุเอาไปทำแยมอีกไปทำแยม แบ่งให้ลูกสาวไปกินเพิ่นว่าแซ่บมันนะ <laughs> แยมหมากเดือฝรั่ง สมค่ะ เรียก เก็บหมากพริกไปตำซั่วกินค่ะทุกคนตำซั่วเผ็ดๆกินค่ะ มื้อนี้ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็เลยมาตัดหญ้าเนาะค่ะ ตัดหญ้าแล้วก็คิดอยากกินเผ็ดๆตัวค่ะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูจินดาเผ็ดเผ็ดค่ะนี่ จะเก็บเอาลูก สุกไป ดกดกหมากพริกก็ได้ค่ะทุกคน แต่เขาอันสิเข้าฤดู หนาวแล้วตินี่มั้งไง นะ ป้าอยู่อยากอันได้หมากพริกสุกนะคะ อยากให้เขาสุกนะ ป้าสิเก็บแล้ววางสองสามมื้อนั่นอากาศบ่ดีเนาะค่ะอากาศเย็นหนาวนะป้าสิเก็บหมากพริก พอมามื้อวานมื้อนี้อากาศดีแดดดีนะคะทุกคนป้าอยู่เลยบ่เก็บ ป้าอยู่อยากอันให้เขาสุกนะเบิ่งแหน่ดกดกค่ะทุกคนเบิ่ง พริก ดก <laughs> ดกคักค่ะโอ้ยเป็นตะเผ็ดเนาะค่ะเนาะอือฮะโอ้พริกสีแดงใจวายเป็นตะเผ็ดเนาะค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวไปเก็บมะเขือเครือก่อนค่ะ เก็บมะเขือเครือเก็บมะถั่วกันค่ะมะเขือเทศยังออกลูกเล็กๆเยอะเลยค่ะทุกคนน่าเสียดายสิเข้าหนาวแล้ว เขาอันคือสิบ่สุกทันหรอกค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเก็บหมักถั่วมีหมักถั่วให้เก็บ <laughs> เดี๋ยวเอามะเขือเทศสักลูกสองลูกเนาะค่ะนี่แค่นี้ก็พอแล้วนี่ผักค่ะอันนี้อันนี้ผักกาดญี่ปุ่นที่เอฟซีเพิ่นส่งเมล็ดมาให้กันไปอยู่เด็ดไปกินแล้วเขาก็แตกยอดออกมาอีกค่ะกรอบอร่อยค่ะมาอันนี้ป้ายุอันเด็ดเนาะค่ะมันเขาแตกยอดออกมาค่ะทุกคน เอฟซีเป็นส่งมาให้ปลูกเพิ่นเห็นป้ายุอันชอบปลูกนะคะ <laughs> ชอบปลูกแค่นี้ก็พอกินละค่ะไปล้างก่อนนี่แต่เป็นหัวแครอทค่ะทุกคนเดี๋ยวจะถอนให้ เอฟ ซีชมเนาะค่ะใหญ่ขนาดเลยแล้วป้า <laughs> คือเป็นหัวจังสีเนาะนี่เนาะ <laughs> นะหัวใหญ่หัวหน่อยอืมนี่หัวงามอยู่ค่ะทุกคนโอ้ <laughs> หัวหนากินตัวละค่ะทุกคนมาจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมากินตำซั่วนำป้ายุค่ะอันนี้จะเป็นเห็ดนางรมที่ป้ายุไปเก็บมาเนาะค่ะป้ายุเอ่อต้มแล้วครึ่งนึงป้ายุแบ่งเขาช่องฟิตครึ่งนึงเสียวมากินกับตำซั่วค่ะแล้วก็มีแคบหมูหมู่บ้านลุงจอซื้อแคบหมูมาฝากตั้งสองถุงค่ะทุกคน <laughs> ค่ะค่ะสองถุงถุงละสามยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะสองถุงนี่ก็เจ็ดยูโรค่ะนี่ค่ะทุกคน
กินกับแคบหมู นี่ค่ะทุกคน เป็นกรอบๆเลย อันนี้ค่ะมะเขือม่วงไข่ต้ม แครอทจากสวนค่ะทุกคนผักสลัด <laughs> นี่แค่นี้แหละค่ะผัก โรยหนาเลยเนาะค่ะ บ่ทันได้ลงมือกับน้ำลายเหี่ยแล้ว <laughs> ขอกินมือเด้อค่ะทุกคนกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อืม แคบหมูกรอบกรอบค่ะ อืมแคบหมูกรอบอร่อยค่ะทุกคน ค่ะเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมากินตำซั่วเผ็ดๆจะแม่น <laughs> มีแฮงค่ะทุกคน ดีใจมื้ออื่นลุงจอดสิพาไปเก็บเห็ดค่ะทุกคนมื้ออื่นสิไปป่าใหม่ค่ะ ป่าที่สิไปนี่ยังบ่ทันเคยไปจ้าเทื่อค่ะทุกคน ลุ้นไปนำกันค่ะทุกคนว่าสิ ได้เห็ดบ่เนาะค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตมะละกอให้ เอฟ ซี ชมว่ามะละกอป้ายุลูกโตขนาดใดแล้วค่ะทุกคน น่าภาคภูมิใจเนาะค่ะปลูกมะละกอเมืองหนาวออกลูกนะคะ ดอกก็ค่ะก็ยังออกดอกมาเรื่อยๆอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าก็คือเขาสิเข้าหนาวแล้วนี่จักเขาสิจับลูกอันหรือบ่เนาะค่ะ ค่ะ ก็ลุ้นไปนำกันค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ชมเอ่ออีกต้นเนาะค่ะต้นนี้ลูกใหญ่แล้วค่ะดู <laughs> ค่ะนี่เห็นไหมคะทุกคน เขาก็ออกดอกมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ ออกดอกมาใหม่นี่ก็จักสิจับบ่จับค่ะทุกคนเพราะว่าหน้าหนาวอยู่นี่ต้นไม้เขาจะพักเนาะค่ะเขาจะบ่อันออกดอกออกผลนะคะทุกคน
อยู่เมืองนอกได้ปลูกพืชผักไทยเฮากินเองนี่มีความสุขอีหลีเด้อค่ะทุกคน เอฟ ซี หลายๆคนก็สิเหมือนกันกับป้ายุแหละเนาะค่ะ ค่ะ พืชผักเอ่อไทยเฮาที่ป้ายุเอาเข้ามาในเรือนกระจกนี่เนาะค่ะ อ่าถ้าเข้าหน้าหนาวป้ายุก็จะเปิดเครื่องทำความอุ่นให้เขานะคะ เพราะว่าในเรือนกระจกนี่ก็จะมีเครื่องทำความอุ่นอยู่เอ่อสี่ตัวค่ะ อันนี้ต้นกล้วยค่ะทุกคนต้นกล้วยนี่ป้ายุซื้อมาก็ใบเขาเขียวๆนี่ค่ะ แต่ว่าพอเขาโตนี่เขาจะออกเป็นใบด่างๆนะคะ ทุกคนดู <laughs> แปลกเนาะค่ะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ